ว่า SHK1 นะครับผมก็เป็นรถตัดอ้อยที่คูโบต้าเนี่ยเปิดตัวปีนี้เป็นปีแรก
นี้ชุดนี้เท่าไหร่ครับเฮียหมายถึงว่า
ชุดนี้
ทั้งแผงทั้งอุปกรณ์
ทั้งชุดติดตั้งให้ด้วย 68,000
68,000ถือว่าคุ้มค่านะกับการ
ครับ
ลงทุนครั้งเดียว ทีนี้เราไปดูเครื่องจักรนะครับ ขนาดใหญ่มาแล้วเดี๋ยวเรามาดูนะครับ เทคโนโลยีที่ใช้บินโดรนนะฮะว่ามันน่าสนใจยังไงผมเห็นอยู่ตรงนี้แล้วนะ ตามมาเลยครับ
ครับสวัสดีครับผมอธิคมสีม่วงนะครับเป็นผู้จัดการฝ่ายขายบริษัทสหพืชผลลิสซิ่งครับ
ผมอยากถามแทนเกษตรกรนะครับ ว่าโดรนเนี่ยครับตัวนี้มันมาช่วยเกษตรกรยังไงบ้างครับ
ตัวนี้จะเป็น โดรนการเกษตรตัวรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เหมาะสำหรับการพ่นยาหว่านปุ๋ยหว่านข้าวนะครับเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานของเกษตรกรครับ
ฟังดูก็มีประโยชน์หลายอย่าง ผมมีพี่อะครับอยู่ที่โคราชนะเขาปลูกอ้อยนะครับปลูกมันสำปะหลังรวมกันนี่ประมาณ500ไร่อะครับ มันจะช่วยยังไงพี่ผมได้บ้างครับ
ถ้าเราทำการเกษตรในพื้นที่500ไร่เนี่ยลำดับที่1เลยก็คือ โดรนเนี่ยจะสามารถประหยัดเวลาได้นะถ้าเราใช้คนนะครับ จะใช้เวลาอยู่ถึง24วันนะครับในขณะที่โดรนการเกษตรจะใช้เวลาเพียง4ชั่วโมงเท่านั้นนะครับลำดับที่2ก็คือประหยัดแรงงานนะครับประหยัดแรงงานยังไงก็คือถ้าเราใช้คนนะครับในพื้นที่500ไร่นะครับจะต้องใช้คนเยอะถึง80คนนะครับในขณะที่ใช้โดรนการเกษตรใช้เพียงแค่1คนเท่านั้นนะครับ
นอกจากลดแรงงานคนแล้วนะครับ มันยัง ช่วยในเรื่องอื่นอีกไหมครับ
สำหรับโดรนการเกษตรนะครับนอกจากที่เราลดแรงงานคนประหยัดเวลาแล้วนะครับยังมีข้อดีอีกมากมายนะครับ อย่างเช่นไม่ต้องสัมผัสสารเคมีนะครับเราสามารถที่จะบังคับได้จากระยะไกลได้เลยนะครับเพิ่มประสิทธิภาพของการใช้เพิ่มประสิทธิภาพของพืชนะครับผลผลิตนะครับมากถึง 20-30% ครับเพราะว่าเราไม่ต้องไปเหยียบย่ำผลผลิตนะครับ
ที่ฟังดูนะครับ ทั้งช่วยลดแรงงานคนเสริมประสิทธิภาพ โดรนตัวนี้นะครับ ราคาเท่าไหร่ครับพี่ครับ
ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ T70P นะครับราคาอยู่ที่ 399,000 บาทครับ
โอ้ราคาเป็นแสนๆอย่างเงี้ยครับพี่ผมจะเอาเงินสดที่ไหนมาซื้อ
ต้องกังวลนะครับทางบริษัทมีระบบผ่อนนะครับมีสินเชื่อให้ทางกับทางลูกค้าสูงสุดผ่อนสูงสุดได้ถึง48เดือนครับแล้วก็พร้อมกับดอกเบี้ยสุดพิเศษเลย 0.75% เท่านั้นครับ
แล้วถ้าคนที่ซื้อไปเขากังวลว่าจะบินไม่เป็นขับไม่เป็นอย่างเงี้ยครับ ทางที่เนี่ยครับช่วยอะไรได้บ้างครับ
ทางบริษัทสหพืชผลนะครับเรามีทีมงานมืออาชีพในการสอนส่งลูกค้านะครับโดยทีมงานวิศวกรทุกท่านนะครับพร้อมกับมีศูนย์บริการหลังการขาย มืออาชีพนะครับทั่วประเทศนะครับเรื่องนี้สบายใจได้เลยนะครับ
โหฟังดูแล้วนะครับ ใครที่กังวลเนาะนะครับ ก็โดรนการเกษตร อันนี้เป็นยี่ห้อของอะไรครับ
รุ่นนี้เป็น DJI ครับ T70P รุ่นใหม่ล่าสุดครับ
ทำไมต้องเป็น DJI ด้วยครับ
DJI เป็นแบรนด์ระดับโลกครับ มีความเสถียรมาตรฐานนะครับแล้วก็ มีประสิทธิภาพที่สูงครับ
โอ้โหสำหรับวันนี้ได้ความรู้เกี่ยวกับโดรนการเกษตรมากเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่มากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ